ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สู่วันคืนอันเหน็บหนาวพราวสนิท ผู้รู้คิดรู้รักการศึกษา นามท่านนี้ครูวันชาติเฉิดฉินนภา นำคุณค่าความก้าวไกลสู่ใจคน เรือลำน้อยลอยผ่านไปใจคิดถึง ผ่านชีวิตสุดตราตรึงแลแดดฝน สอนลูกศิษย์ประดิษฐ์คำนำชุมชน อุทิศตนคนเป็นครูผู้รู้งาน เกษมศรีร่วมปรีดีสุขเกษม อบอุ่นเปรมโสมหทัยใจประสาน หนทางนี้อยู่ไม่ไกลมิใช่นาน ทนรอกาลเวลาอย่างเมธี เอ่ยคำลาห่างไปไกลใจคงหมอง พระไตรรัตน์ทรงคุ้มครองเป็นสุขศรี อีกทั้งให้ปราศจากภัยโรคี ผ่องอำพีศรีศรัทธาบูชาครู
ประวัติ คุณครูวันชาติเฉิดฉินนภา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียน ด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม มีพี่น้องห้าคน เป็นบุตรคนที่สี่ ของคุณพ่อสม คุณแม่ประภัย เฉิดฉินนภา สมรสกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ พรทิพย์ เฉิดฉินนภา มีบุตรหนึ่งคน ชื่อ นางสาวพรณพัฒน์ เฉิดฉินนภา จบปริญญาตรีจาก มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะเภสัชศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับสอง ปริญญาโท ด้านเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนาโงยะ ประเทศญี่ปุ่น ประวัติการศึกษาของท่าน จบมศห้า จากโรงเรียนวิสุทธรังสี จังหวัดกาญจนบุรี จบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ วิชาเอกประวัติศาสตร์ จากวิทยาลัยครูนครปฐม จังหวัดนครปฐม ประวัติการทำงาน บรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการครู สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียนประชาพัฒนา อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สังกัดกรมสามัญศึกษา โรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรี และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการครูที่โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม ถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน
ปฏิ
ปฏิญาณให้ไป
ใกล้ถึงวันเกษียณแล้ว คุณครูวันชาติรู้สึกอย่างไรคะ
ครับจริงๆแล้ว ผมบอกว่ามันเวลามันเร็วเกินไป ความรู้สึกผมนะผมยังมีแรงอยากทำงานต่อ อยากจะอยู่ที่นี่ต่อนะผมรักที่นี่ ก็พอนึกถึงวันนี้ทีไรแล้วมันมันเหมือนมันใจหายอ่ะมันไม่อยากจะไป นะแต่ด้วยเวลาที่มันเรียกว่า เราไม่อยากไปก็ต้องไปเพราะมันมันมันวาระของของราชการเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามีโอกาสผมอยากจะกลับมาทำงานที่นี่อีกในฐานะอะไรก็ได้ นะครับ นะ
แรงบันดาลใจที่ทำให้คุณครูวันชาติอยู่โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคมได้ถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ผมมาอยู่ที่นี่ผมผมว่าผมเจอของดีที่นี่ ผมเจอพระ ซึ่งผมบอกว่า เป็นพระจริงๆ ก็คือผมประทับใจในในสิ่งที่พระอาจารย์เนี่ยได้ปฏิบัติ กับนักเรียนนะกับกับญาติโยมต่างๆซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นแรงบันดาลใจ ที่เวลาที่ผมทำงานที่นี่ผมรู้สึกรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยผมจะคิดถึงท่านแล้วก็บางทีไปปรึกษาท่านเนี่ยเรารู้สึกเราได้สิ่งนั้นกลับกลับมา ให้มีกำลังใจในการที่ทำงานจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ไม่นึกเลยว่าระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่อยู่ที่นี่มันเร็วเหลือเกินแป๊บเดียวครับ
อยากให้คุณครูวันชาติบอกความในใจจากพี่ถึงน้อง และอยากฝากอะไรให้กับพี่น้องชาวดตคะ
ครับก็ ในฐานะ เกษียณนะฮะ ผมคิดว่า ถ้าเราเป็นครูนะครับเราควรจะเป็นทั้งตัวและทั้งใจด้วย เด็กที่มาอยู่ที่นี่ น่าสงสารครับนะก็คือ อยากจะให้ช่วยดูแลด้วยหัวใจที่เป็นครูจริงๆนะครับผมเห็นมาแล้วย้ายมาแล้วย้ายบางทีเรารู้สึกว่าเราใจหายเหมือนกันคือความรู้เด็กเนี่ยไม่ต่อเนื่อง นะความรู้มันจะอยู่แค่ระยะหนึ่งพอครูย้ายไปปุ๊บ ความรู้มันก็ขาดตอนแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้มาเยอะๆเยอะแยะเลยแล้วผมก็เลยพยายามที่จะไม่ไม่ไม่ย้ายอยากจะอยู่เพื่อที่จะได้สร้างอะไรต่างๆให้กับที่นี่ นะครับแล้วก็ อย่างน้อยๆฝากน้องๆด้วยว่าเรา ไม่ใช่คนรับจ้างสอนหนังสือครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเราในนามกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก็วันนี้ น้องๆเนาะในกลุ่มสาระเห็นเห็นแล้วเนาะมีแต่ผู้หญิงนะคะ ทุกคนก็มีความในใจจะพูดถึงพี่วันชาติกันค่ะ
ค่ะสุขสันต์วันเกษียณนะคะคุณวันชาติขอบคุณนะคะที่คอยแนะนำคอยให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็ขอให้คุณวันชาตินะคะ มีแต่ความสุขเนาะหลังจากเกษียณนะคะ จะได้ไม่ต้องทำงานเยอะนะคะ แต่ก็อยากให้กลับมาช่วย ช่วยโรงเรียนนะคะ
ก็ อยู่กับครูวันชาติมาประมาณเจ็ดปีนะคะ ก็ได้รับคำแนะนำสิ่งต่างๆที่ดีนะคะ ก็ขอบคุณในคำแนะนำต่างๆที่ได้รับ ขอให้ครูวันชาติมีความสุข ในชีวิต หลังเกษียณนะคะ
ค่ะ ส่วนหนูนะคะก็ อยู่กับครูวันชาติมาเกือบสี่ปีก็ ขอบคุณครูวันชาตินะคะที่ช่วยเหลืองานทุกครั้งที่หนูมีปัญหาแล้วก็ปรึกษาครูวันชาติค่ะ หลังจากเกษียณหนูขอให้ครูวันชาติมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูได้เจอครูวันชาติมา สาม ปีค่ะ ก็สำหรับขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือที่คุณครูวันชาติเคยช่วยเหลือไว้นะคะ ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แล้วก็ขอให้ครูวันชาตินะคะ มีความสุขในวัยเกษียณค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูเพิ่งจะมาได้เจอครูวันชาติไม่นานนะคะแต่ว่าครูวันชาติก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับหนูเสมอนะคะหลังจากเกษียณแล้วขอให้มีความสุขค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะครูวันชาติก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่หนูให้ความเคารพเนาะแล้วก็อาจจะเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในหมวดด้วยนะคะ หนูก็จะรักแล้วก็เคารพครูวันชาติตลอดไป
ค่ะสุดท้ายนะคะ ก็เห็นแล้วเนาะพวกเรามีแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆงั้นเลยค่ะ <laughs> สาระสังคม ถ้ายังไงก็อยากจะให้พี่เอ่ออยู่ช่วยกันไปนานๆนะคะ อายุหกสิบเป็นแค่เป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะพี่สวัสดีค่ะ ค่ะความรู้สึกที่มีกับพี่วันชาตินะคะ ก็คือเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ปีสี่เก้าเนาะก็สิบกว่าปีแล้ว ก็การทำงานนะคะ ก็มีทั้ง อะไรนะกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ด้วยการทำงานเนาะแต่ว่าเราก็กลับมาคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็ทำงานมาร่วมร่วมกันมานะคะ พี่เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่แบบช่วยเหลือน้องๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนหรือเรื่องต่างๆนะคะ ที่มีปัญหาก็ปรึกษาพี่เขาก็จะให้คำแนะนำค่ะก็อีกไม่กี่วันเนาะพี่เขาก็เกษียณก็อยากจะบอกความในใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยขอโทษนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ที่ให้การช่วยเหลือน้องๆทุกคนค่ะ
อาตมา ก็ขอพูดเกี่ยวกับ อาตมากับคุณครูวันชาติ ซึ่งท่านจะต้องจากไป จากที่นี่หรือว่าจากหน้าที่ที่ท่านทำ อาตมากับคุณครูวันชาติเนี่ย โดยเฉพาะเรารู้กัน เหมือนกับ คนคนเดียวกัน มีหัวใจ ดวงเดียวกัน เมื่อขาด อาจารย์วันชาติ มันเหมือนกับ แขนขวาของอาตมาเนี่ยมันขาดไป แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ เทคโนโลยีอะไรมันเจริญ แล้วก็สามารถติดต่อกันได้ คนเราเมื่อมีจิตใจดวงเดียวกันแล้ว ถ้าอยู่ที่ไหน ถึงอยู่ไกลกันมันก็เหมือนอยู่ใกล้กัน เพราะฉะนั้น ก็พูดอย่างพูดออกได้พูดว่า มันเสียดาย แต่ไม่ได้เสียใจหรอกเสียดาย ในการที่อาจารย์ท่านได้ จะต้องเกษียณโดยธรรมชาติของ หน้าที่ ก็ต้องมีการเกษียณไป แต่ไม่ได้ไปไหน เพราะเรามีหัวใจดวงเดียวกัน การกระทำทุกอย่าง ตั้งแต่ท่านมาและท่านจากไป และท่านกลับมา เราก็ อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน เดี๋ยวว่าร่วมกันอย่างลับๆหรือเปล่าก็ไม่แน่นะ นะอาตมาเป็นคน นิสัยใจคอใจคอ คล้ายๆคุณครูวันชาติ ท่านมีนิสัยเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นถึงท่านจากไป จากไปนะโดยธรรมชาติของ การทำงาน ก็เหมือนกับท่านอยู่กับเรา เราจะต้องติดต่อกัน ไป อาจจะตลอดชีวิต หรือถ้าท่านจากไปแล้ว เราก็จะดำเนินงานอย่างเก่า เหมือนอย่างเดิม เพราะฉะนั้น อาตมาไม่เสียใจเพราะว่า ท่านไม่เปลี่ยนใจ ในเจตนาที่ท่านทำ เมื่อไม่เปลี่ยนใจแล้วเหมือนกับไม่ได้จากไป ก็ขอพูดไว้อย่างเท่านี้ว่า มันอาจจะ ขาดอะไรไปสักหน่อยนึง แต่เราก็สามารถติดต่อกันได้ ก็ขอพูดไว้เท่านี้
สวัสดีค่ะ ค่ะพวกเราก็เป็นตัวแทนจากสภานักเรียนนะคะ วันนี้ก็จะมาเออบอกความในใจแล้วก็สิ่งที่นึกถึงอาจารย์วันชาตินะคะ ว่าเราเนี่ยนึกถึงยังไงพอแล้วพูดถึงอาจารย์วันชาตินะคะ ก็สิ่งแรกเรานึกถึง จักรยาน สอง นกหวีด สาม ความยุติธรรม นั่นเองค่ะ แล้วก็ คำสอนต่างๆที่อาจารย์วันชาตินะคะอบรมสั่งสอนพวกเรามานะคะค่ะก็ต่อไปนะคะพวกเราก็จะไปสัมภาษณ์นะคะพี่น้องชาวดตนะคะ เป็นการสุ่มสัมภาษณ์นะคะว่าเขาเนี่ยคิดยังไงกับอาจารย์วันชาติแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกอาจารย์วันชาติไหมนะคะ ไป let's go
นึกถึงระเบียบความเรียบร้อย ความเนี้ยบความเป๊ะครับ
หนูนึกตอนที่เขาสอนค่ะ คืออาจารย์บัญชาติเป็นคนที่สอนดีมากค่ะ สอนเข้าใจค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้เรียนกับเขา เป็นประจำ แบบเป็นหลายครั้งหรือว่าอะไร แต่ว่าพอเขาเข้ามาสอนแทนครูที่ไม่มา เขาก็สอนเข้าใจทุกครั้งเลยค่ะ
ดีมากๆเลยครับ friendly สุดๆแล้วก็ข้อสอบเนี่ยโคตรยากเลยครับ แล้วก็เป็นครูที่มี มีระเบียบค่อนข้างมากๆเลยครับ เรื่องทรงผมการแต่งตัวครับ แล้วก็พวกสารเสพติดในโรงเรียนนะครูเขาจะดูแลตลอดเลยครับ
นึกถึงอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะที่แบบเอ่อเป็นอาจารย์ที่เก่าแก่ของที่นี่นะคะ ก็มีอายุเขาเขาก็ค่อนข้างที่จะมีอายุมานานแล้วค่ะที่แบบสอนที่โรงเรียนนี้มานานเหมือนกัน แล้วก็จากส่วนตัวนะคะที่เรียนกับเขาคือก็รู้สึกว่าคุณครูเขาเป็นครูที่ มีความรู้มีความสามารถแล้วก็ดีกับเด็กทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าแบบเรื่องบางเรื่องเด็กบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับตัวเด็กนักเรียนเอง แต่ว่าหนูตัวตัวตัวหนูเองหนูมองว่าครูวันชาติเขารักแล้วก็เขาเขาพอเขารักนั่นแหละค่ะเขาถึงเตือนเรา
ถึงจักรยาน
อะไรอีก
แล้วก็ ความเป็นระเบียบ
อ่า
ก็ไม้เรียว
อ่านึกถึงจักรยานความเป็นระเบียบแล้วก็ไม้เรียวนะคะแล้วมีอะไรอยากจะบอกอาจารย์วันชาติไหมคะ
แค่อยากแบบว่า ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะก็อยากจะสัมภาษณ์ว่าเวลาพูดถึงอาจารย์วันชาติเนี่ยคุณรู้สึกยังไงคะ รู้สึกไงคะเวลารู้สึกไงกับอาจารย์วันชาตินึกถึงอย่างอะไรบ้าง
เนื่องจากไม่ได้เรียนกับเขานะครับ แต่ตั้งแต่เข้ารอดอมาเขาก็ดูแลทุกอย่างครับ
อ่า
เขาคอยให้คำปรึกษา
ค่ะ
และคอยสอนเรื่อง ทำเอกสารหลายอย่างครับ
อ๋อ แล้วมีอะไรจะบอกกับอาจารย์วันชาติไหมคะ
เออ อยากขอบคุณครูที่เขาสอนมาครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะโอ้โห ค่ะแล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์กลุ่มขวัญใจห้องปกครองกันนะคะว่าเขาเนี่ยเวลา พูดถึงอาจารย์วันชาติเนี่ยเขานึกถึงอะไรแล้วเขาก็มีความรู้สึกอย่างไรกับอาจารย์วันชาตินะคะอ่ะ
ก็ในเมื่อก่อนนะครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดีแล้วก็มักจะโดดเรียนอยู่ตลอด แต่ว่า ในบางครั้งไม่รู้ว่าอาจารย์วันชาติเขามองพี่ พี่เรียกตัวแทนตัวเองว่าพี่ไม่รู้ว่าเขามองพี่เป็นคนดีหรือว่ามองพี่เป็นคนที่อาจจะกลับเป็นคนดีได้เขาก็จะอนุโลมให้ทุกครั้งที่พี่ทำผิดแต่ว่า หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มกลับมาตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่โดดเพราะว่าทุกครั้งที่พี่ทำผิดพี่ก็จะนึกถึงอาจารย์บัญชาติครับ
จะบอกอะไรไหมคะที่อาจารย์เขาจะเกษียณแล้ว
รักตลอดไปครับ
อ่า
รักอาจารย์วันชาติมากครับ
ขอให้คุณครู มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะครับ
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน